สวัสดีจ้าสองเฒ่าเข้าครัวมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มีเมนู อ่อมน่องวัวนะจ้า ก่อนอื่นก็ข้างน้ำให้อันนี้มันเดือดกันได้จ้าหลังจากนั้นก็เอาน่องวัวลงไปลวกกันได้จ้าบุ้ม
หกก็ได้เนาะ
ฮกหรืออ่อมน่องวัว หรืออ่อมฮกเป็นภาคเหนือก็ว่าฮกเด้อจ้าฮกวัวรกวัว
รก รกวัว รกวัว
เป็นอีสานก็ว่าน่องงัวได้จ้า
เอาไปลวกกันเนาะ
ลวกแล้วก็จังค่อยมาหั่นได้จ้า
กำจัดคาวแล้วก็ จะหั่นง่ายเนาะ
จ้า ต้มสักขาวค่ะ
ก็ไปหั่นแล้วก็อ่อมเจ้า
ลวกแล้วก็สิไปหั่นได้จ้าเดี๋ยวสิมาออมวิธีออมให้ดูได้จ้า เอาไปหั่นกันได้จ้า ได้จ้า ถึงเวลา ออมแล้วได้จ้า ก็สิมี ข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดงแล้วก็บักพริกได้จ้าใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ เคี่ยงมันก็จะมี ผักชีลาวต้นหอม ผักอีเลิศหรือผักคุณนกได้จ้าถ้าเป็นภาคเหนือกับผักคุณนก และผักอีตู แล้วก็ขาดบ่ได้คือ ผักเผ็ด ผักเป็นภาคเหนือถ้าเป็นอีสานกับผักขาด
ผักคาด
ได้จ้า
ผักคลาดหัวแหวนเนาะ
ผักขาด แล้วก็อันที่ใส่ร้อย ตอนใกล้สิปรุงลงก็มีบักพริกมีข่าอ่อนมีกระเทียมหอมแดง ตะไคร้ ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วจ้า น้ำปลาร้าน้ำปลาได้จ้า ปรุงรสนิดหน่อยจ้าแล้วตำได้จ้า
เกลือเขาใส่ในหม้อแล้วเนาะ
จ้าตอนต้มน่องวัวหรือหกใส่เกลือลงไปแล้วจ้า
เราใส่ เราใส่ในน้ำพริกไข่เจียว
มีพริกนี้ค่ะ หอมแดงกระเทียม
น่องหัวที่หั่นไปแล้วเตรียมไว้เนาะ
ลงหม้อแล้วจ้า
ลงหม้อแล้ว หั่นแล้วก็ลงหม้อเลย
จ้าบ่ต้องให้เละมากแล้วจ้า อันนี้พอดี ลงหม้อเลยนะจ้า
เดือดพร่านเลย
นี่จ้า
นั่นแหละ อ่อมน้องวัวนะครับ
ปลาร้าลงไปจ้า
ฮกวัว
จังค่อยซิมปะ น้ำปลาด้วยจ้านิดหน่อย ซิมไปน้ำ เครื่องที่เตรียมไว้ค่ะร้อย ลูกโดดลงไปจ้า
แซ่บๆนะ
สองเท่ามักเผ็ดเลยจ้าร้อยบ่พริกน้ำ
บ่เผ็ดบ่แซ่บเจ้า
ปรุงรสนิดหน่อยจ้า
มื้อนี้อาจสิมืดแน่นะเจ้า ค่ำละ
ซิมจักหน่อยกันด้วยจ้ามันพอดีละไป สุดยอดจ้า
เป็นได คือสุดยอดคนเดียวแท้มาให้ซิมน้ำเนี่ย
ผักด้วยจ้า
เพราะเนื้
ลงไปเลย
อมันสุกอยู่แล้วเนาะ
จ้า
โอเคน้ำเดือดก็ถือว่าใช้ได้
หนสุดท้ายก็ข้าวคั่วนะจ้า
ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆเลยเจ้า
ใหม่ๆหอมๆจ้าใส่ลงไปเลยจ้า
เพื่อเพิ่มความนัวเนาะของน้ำแกงเจ้า
จ้า
ว้าวสุดยอด ตักให้ดูหน่อยสิคะนี่เจ้าอ่อมน่องงัวเจ้าหรือฮกงัวเจ้า โอเคเจ้า
คลิปนี้แค่นี้กันได้จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ได้จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายเจ้า
ย